อภิณหชาดก ชาดกว่าด้วยการติดเพื่อน ณ โรงช้างของพระเจ้าพรหมทัตมีพระยาช้างต้นตัวหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยความผาสุกตลอดมา ต่อมามีลูกสุนัขตัวหนึ่งพลัดจากแม่มาอาศัยอยู่ในโรงช้างนั้น พระยาช้างต้นรักและเอ็นดูลูกสุนัขมากให้ร่วมกินอาหารและขนมนมเนยด้วยกัน เมื่อกินแล้วก็เล่นกันเป็นที่สนุกสนานลูกสุนัขมักหลอกล่อช้างต้นไปมา สัตว์ทั้งสองร่วมกันกินร่วมกันเล่นและอาศัยอยู่ร่วมชายคาเดียวกันด้วยความผาสุกตลอดมา อยู่มาวันหนึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในโรงช้างเห็นลูกสุนัขมีลักษณะดีขนเป็นเงางามท่าทางเฉลียวฉลาดจึงบังเกิดความเอ็นดู พ่อควานช้างข้าถูกชะตากับเจ้าพาตัวนี้เหลือเกิน ขายให้ข้าเถอะนะ ขายให้ข้าเถอะนะพ่อนะ เอาเลยท่าน ถ้าท่านรักมันมากขนาดเนี้ยข้าก็จะขายให้ เจ้าหมาน้อยไปอยู่กับข้านะแม่เจ้าที่มันน่ารักจริงๆนับตั้งแต่ลูกสุนัขถูกพรากไปพระยาช้างต้นก็ไม่เป็นอันกินอันนอนแม้กระทั่งควานช้างพาไปอาบน้ำก็ได้แต่ยืนนิ่งเฉยไม่ขัดสีร่างกายเหมือนอย่างเคย ซ้ำบางคราวยังเบ่อลอยอย่างไร้จุดหมาย น้ำตาไหลพรากอาบแก้มใครจะเรียกขานอย่างไรก็ไม่รับรู้ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงทราบจึงมีรับสั่งให้อำมาตย์บัณฑิตเข้าเฝ้า
ท่านอำมาตย์ท่านลองไปตรวจดูสิว่าพระยาช้างต้นมีอาการเป็นอย่างไรบ้าง
ควานช้างได้ตรวจดูอาการแล้วไม่พบความผิดปกติใดๆ ช้างต้นมีร่างกายแข็งแรงดีไม่ได้ป่วยไข้แต่อย่างใด ธรรมดาในหมู่ชนทั่วไปที่จะเสียใจถึงเพียงนี้มักจะถูกพรากจากบุคคลผู้เป็นที่รัก หรือว่าพระยาช้างต้นจะถูกพรากจากผู้เป็นที่รักด้วย เมื่อคิดได้ดังนั้นอำมาตย์จึงไปสอบถามควานช้างทันที ดีพอควานช้างธรรมดาพระยาช้างต้นสนิทสนมกับใครเป็นพิเศษบ้างไหม ไม่เห็นมีเลยขอรับนอกจากลูกสุนัขตัวหนึ่งที่เคยเล่นด้วยกันก็เท่านั้นนะครับ แล้วมันไปไหนเสียล่ะไปพามาให้ฉันดูหน่อยได้ไหม โอ้ คือว่าข้าพเจ้าขายให้ชายคนหนึ่งไปแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าบ้านของเขาอยู่ที่ไหนอะขอรับ เป็นอย่างนี้นี่เอง อำมาตย์บัณฑิตจึงกราบทูลให้พระเจ้าพรหมทัตทรงทราบ
เป็นเช่นนั้นเองเหรอ ราชบุรุษ เจ้าจงป่าวประกาศไปทั่วเมือง ผู้ใดที่เลี้ยงสุนัขตัวนี้ไว้ให้ปล่อยออกมาเสีย มิฉะนั้นหากตรวจพบในเรือนของผู้ใดผู้นั้นจะมีโทษ
ฝ่ายลูกสุนัขเมื่อถูกนำมาเลี้ยงไว้ก็ไม่เป็นอันกินอันนอนแม้ว่าจะได้รับการเอาอกเอาใจมันก็ได้แต่นอนน้ำตาซึม จนกระทั่งชาวบ้านที่นำลูกสุนัขไปเลี้ยงได้ยินทหารป่าวประกาศข่าว คืนข้าเลี้ยงเจ้าต่อไป มีหวังข้าต้องโดนลงโทษแน่ๆ ไปเถอะนะเจ้าหมาน้อยไปซะทันทีที่พ้นจากรั้วบ้านลูกสุนัขก็วิ่งสุดฝีเท้าตรงไปยังโรงช้างด้วยใจที่ลิงโลดทันที เป็น ห้อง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  พระยาช้างต้นเห็นลูกสุนัขวิ่งมาหาแต่ไกลก็เปล่งเสียงร้องด้วยความดีใจและใช้งวงกอดรัดไว้ทันทีที่ลูกสุนัขมาถึงตัว อำมาตย์บัณฑิตเห็นว่าพระยาช้างต้นเป็นปกติสุขแล้วจึงได้กราบทูลให้พระเจ้าพรหมทัตทรงทราบบัดนี้อาการของพระยาช้างต้นหายเป็นปกติแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์ได้กราบชมเชยที่บัณฑิตรู้อัธยาศัยของสัตว์และทำให้พระยาช้างต้นเป็นปกติเช่นเดิมจึงพระราชทานรางวัลให้เป็นอันมาก ข้อคิดจากชาดกการมีเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่การติดเพื่อนก็จะให้โทษเพราะก่อให้เกิดทุกข์สองประการก็คือ 1. ทุกข์เพราะความคิดถึง 2. ทุกข์เพราะเสียการงาน แม้กระทั่งเรื่องราวในครอบครัวก็เช่นเดียวกันหากสามีภรรยาที่ติดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไปพ่อแม่ที่ติดลูกจนทนุถนอมและห่วงใยดังไข่ในหินก็ไม่ปานย่อมไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยเพราะนอกจากจะสร้างความทุกข์กังวลใจต้องทรมานซึ่งกันและกันเมื่อพรากจากกันแล้ว ยังทำให้ต่างฝ่ายต่างไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เป็นการถ่วงความเจริญก้าวหน้าของกันและกันอีกด้วยดังนั้นใครที่กำลังรักใคร่ในบุคคลใดก็ตามพึงเตือนตนให้รักแต่พอประมาณส่วนใครที่ไม่ได้รักใคร่ผู้ใดก็อย่าได้ขวนขวายให้วุ่นวายใจไปเลยให้คิดซะว่ามากรักก็มากน้ำตาไม่มีรักก็ไร้น้ำตา